ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพวันทองใบ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้หนูจะมาพูดถึงคุณครูทิพย์วันวาน คุณครูทิพย์เป็นคนที่สอนภาษาอังกฤษ และคุณเป็นคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษได้เข้าใจง่าย มีเกมสนุกๆให้ทำ มีกิจกรรมให้ทำมาเรื่อยๆ และยังสอนภาษาอังกฤษให้หนูเข้าใจง่ายด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์ เสียงชูศรี ผมวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องครูทิพย์ครับ ครูทิพย์สอนสนุก ครูทิพย์เป็นคนร่าเริงทำให้ผมอยากเรียนภาษาอังกฤษทุกวันเลยครับ
สวัสดีครับผมนันทพงษ์จุ้ยมุงศรีนะครับเป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านเนินตองนะครับก็ในส่วนของครูทิพย์นะครับก็เป็นครูที่เอาใจใส่นักเรียนนะครับก็ <coughs> นักเรียนมีปัญหาอะไรก็ให้คำแนะนำครับเรื่อง นักเรียนไม่สบายหรืออะไรก็พาไปหาหมอนะครับก็มีความ <coughs> กระตือรือร้นสนใจเรื่องนักเรียนแต่ละคนนะครับว่า <coughs> นักเรียนคนไหนที่ <coughs> เรียนไม่ค่อยไอ้นี่ครูทิพย์ก็จะ มาช่วยติวมาช่วยสอนนะครับแล้วก็มาคุยกับผู้ปกครองนะครับให้คำแนะนำผู้ปกครองเกี่ยวกับนักเรียนนะครับว่านักเรียนแต่ละคนเขามีพฤติกรรมยังไงครับบางครั้งเด็กเรียนบางคนก็เครียดในการเรียนตั้งใจเรียนเกินไป ก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างกับผู้ปกครองและเด็กนักเรียนนะครับก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองของเด็กชายนพนนท์เกตแก้วนะคะน้องเคยเรียนอยู่โรงเรียนบ้านเนินตอคุณครูประจำชั้นคุณครูทิพย์นะคะ พูดถึงคุณครูทิพย์ในการเรียนการสอนของน้องน้องก็ ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมจากการที่ว่าน้องและคุณครูช่วยติวช่วยสอนเรื่องงานเรื่องการบ้านในการทำงานตามการบ้านค่ะคุณครูดูแลเอาใจใส่ดีค่ะเกี่ยวกับการเรียนการสอนการอบรมของน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคุณครูพรทิพย์วันวานนะคะ ก็เป็นคุณครูที่ เสียสละนะคะ แล้วก็ทุ่มเทให้กับการทำงานเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานในการจัดการเรียนการสอน หรือว่างานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ คุณครูพรทิพย์ก็จะทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถเลยค่ะ
ครับสำหรับคุณครูพรทิพย์วันวานนะครับ ถือว่าเป็นคุณครูที่ มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ต่อเพื่อนครูนะครับ ต่อนักเรียนทุกคนครับ คอยช่วยเหลือนะครับในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านเอกสาร หรือว่าเป็นงานทางด้านนักเรียนนะครับ คุณครูพรทิพย์ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งครับที่ มีใจใช้ใจในการช่วยเหลืออย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรคล้ายม่วงค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลบริหารธุรกิจค่ะ อยู่ชั้นปวชศึกษา ปวชศึกษาปีที่สอง สาขาคอมธุรกิจค่ะ สำหรับหนูนะคะ ตอนเรียนภาษาอังกฤษกับครูพรทิพย์ หนูรู้สึกว่ามันเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สนุกกับมันค่ะ แล้วก็หนูสามารถสื่อสารกับ ต่างชาติได้ด้วย แล้วก็ในชีวิตประจำวันที่หนูเรียนมา หนูก็เอามาปรับใช้ เอามาสอนน้องได้ เวลาเราเจอศัพท์อะไรใน หนังสือเราก็สามารถแปลได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพนนท์เกตแก้ว เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนศรีราชา เคยเรียนโรงเรียนบ้านเนินตอง สำหรับคุณครูทิพย์คุณครูทิพย์สอนดีแล้วก็ ให้ความรู้กับผมมาใช้ในโรงเรียนศรีราชาได้เยอะเลยครับขอบคุณครับ